ว่าฉันโกหกอะเธอจะอ่านให้ฟัง เห็นปะ ว่าไง e perfect จำได้เปล่าเราใคร น้องมึงไงไม่เอาดีกว่าจะลองเรียกพี่สักวัน เมเขินว่ะ เดี๋ยวแกก็ไปอยู่กรุงเทพแล้วโหใช่ ให้เขียนเพราะว่าจะไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวแกก็จะไปอยู่กรุงเทพแล้ว ก็อยากให้ดูแลสุขภาพตัวเอง น้องเป็นห่วง แกไปเราเหงาว่ะ แย่แน่ แล้วไหนเวลาจะไปเที่ยวงานแถวบ้านใครจะเป็นคู่ หน้าอะไรวะ หน้าด้านกับเราวะ <laughs> สรุปมันพูดดีด้วยไม่ดีวะ หน้าด้านกับหน้าด้านกับหน้าด่านกับเราวะ ยังไงก็ตั้งใจเล่าเรียนอย่ามัวแต่แรดนะเว้ยแรง พวกมึงอ่านนะเนี่ย งงว่ะ แรง ถ้าแรงไปก็ขอโทษ แต่ก็แต่กูรักพี่เมย์นะเว้ย เคยพูดแต่แบบนี้มันเลยชิน ยังไงจะทำอะไรก็ให้นึกถึงอนาคตด้วย มีความสุขมากๆนะ กูทำอะไรต้องนึกถึงอนาคตด้วย <laughs> มึงเขียนอะไรเนี่ย นึกถึงอนาคตด้วย มีความสุขมากๆนะ มึงเอ้ย พี่เมย์ก็เข้าสู่วัยรุ่น รุ่นแก่แล้ว ก็ดูแลความปลอดภัยด้วยตัวเองจำไว้หากวันไหนท้อแท้ให้นึกถึงพ่อแม่ และไม้ นานะและไม้ แอนกู จะเป็นกำลังใจให้พี่เมย์ตลอดเวลารู้ไหม เมย์ เพราะอะไร เพราะพวกเรารักแก ตัวไกลแต่ใจก็ไกลอยู่ดี